สวัสดีจ้า มาค่ะมากินขนมจีนกับยายค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC ยายติ๋วด้วยจ้า เมื่อนี้ขนมจีนน้ำยาลูกครึ่งนะคะ กึ่งกะทิกึ่งปลาร้าจ้า น้ำยาปลานิลนะคะ มันกระไส้ยายต้มเอาจ้ะ ยายทำเอานะคะ วิธีทำไม่ได้ทำให้ดูค่ะ สายด่วนค่ะ ผักอะอันนี้ก็เก็บเอาอยู่สวนจ้า <laughs> อันนี้ก็กระถินริมรั้วแต่ซื้อเอานะคะ อันนี้ก็ผักกาดขาวจ้ะยายเอากกมันซอยเนาะใส่จะทำเป็นเหมือดจ้ะ อันนี้ตัดเอาอยู่สวนเนาะค่ะเนาะขนมจีนต้มเองค่ะ มาค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันนะคะยายก็จะเอาเหมือดลงก่อนเนาะค่ะเนาะ เหมือดบ้านน้องแถวหนองคายเอิ้นเหมือดเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เอิ้นขี้เหงื่อเด้อ จ้า ละท่านเฮาวันนั้นเฮาก็กินผักแก้มไปนำจ้ะ บ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ นี่คือขนมจีนยายติ๋วจับหัวเอาเด้อค่ะเด้อ จับหัวน้อยๆบัดเทื่อมื้อแลงลูกเขาอยากพันข้าวปุ้นจ้ะ เฮ็ดหัวน้อยๆยายติ๋วก็จะเอาสามจับนะคะ หาจับนั่นก่อน สามจับจ้ะ เห็นบ่ยายติ๋วจับขนมจีนก็เป็นเด้อค่ะเด้อ <laughs> มัดหนึ่งเด้อจ้ะ ขนมจีนหนึ่งมัด ที่ FC ส่งมาให้นะคะ จาก FC นครพนมจ้า ฮ้อนๆเลยจ้ะใส่ทั้งกะทิทั้งน้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ ยายมีกะทิอยู่สองถุงยายก็เลยมาเคี่ยวใส่กับพริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงใต้นิดนึง กระซ่ายก็ไปลกมาสดๆเลยจากสวนเลยจ้ะ มากินด้วยกัน จางนิดนึงจ้ะ ยายกินขนมจีนบ่ค่อยมักน้ำร้อยเด้อค่ะ น้ำปลาร้ายายติ๋วต้มเทลงเลยกระซ่ายทุบใส่เลยเด้อจ้ะเด้อน้ำข้าวปุ้นง่ายๆจ้ะของยายติ๋ว แล้วก็ยายติ๋วก็จะมีป่นแห้งปลานิ่นอยู่ยายติ๋วก็ เอาตำใส่เลยจ้ะ เคี่ยวลงใส่น้ำกันเลยกับพริกแกงใต้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งจ้ะ ให้มันซีดๆไปเลย แซ่บคือเก่าจ้ะ แพ้วนี่ยายมักหลายเด้อแพ้วนี่ บ่ค่อยได้ตัดมันละบ่แตกเนาะค่ะเนาะมันละอยากเหลืองเหลืองก็กินค่ะ ใบมันแก่ ใบมันยา เป็นช่วงข้าวเที่ยงเด้อจ้ะ กฐินนี่20 บาทจ้ะ บ้านมีแต่ซีเมนต์บ่มีหม้องปลูกจ้ะ แซ่บ แม่น้ำเย็นแก้วนึงไร้น้ำตาลนะจ้ะ นานๆกินทีนึง <laughs> นานๆกินทีนึงแก้เมื่อย เป๊ปซี่ไร้น้ำตาลจ้ะ โอ้เผ็ดด้วยจ้ะ เห็นสีบ่ค่อยนั่นปานนี้ก็เผ็ดจ้ะ ตอนแรกว่าเอาพริกป่นมานำว่าจะมาใส่เพิ่มเทื่อมันบ่เผ็ดอันนี้พริกแกงใต้นะคะ เผ็ดสุดๆเลยค่ะ ยายล้างมาก กำนี้20 บาท บ่แม่นกำสองกำลูกไปญาติ กันเหลืออยู่สี่กำได้ไปแบ่งกันผู้ละสองกำ ไปตลาดสาย ขาดถั่วงอกขาดปี ไปเด้อบัวไหลเด้อ สะระแหน่นี่ตัดเอาอยู่กระถางหน้าบ้านเจ้าของ <laughs> กับแพ้ว สิอิ่มแล้วคิดพ่อ ลืมสมผัก ซอยไว้แล้วได้หวยไว้แล้ว <laughs> เบิดละ ไว้กินคาบหนาเนาะค่ะเนาะ อิ่มละ แซ่บจ้ะ กระชายย่ายกับไปลกเอานอมันเลย ดึงหนึ่งเอาเลยเป็นป้าอยู่หลังบ้านย่าย กอดนอมันละทุบใจเลย เบิด <laughs> อันนี้ย่ายก็จะไว้นี่เพื่อแม่น้องพาว เพิ่นไปหาน้องพาวมาเพิ่นกินปลาชี่งุ่มไว้ ผักนี่เพิ่นมักหลายนี่ผักหลายๆจังซี้ ยายก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้เด้อค่ะเด้อช่วงนี้ยายก็ จะบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าใดจ้ะ เพราะว่า ยาย ขายของ จ้ะ โอ้ยจะสมา <laughs> จะจาม <laughs> มันเลยบ่จามจามบักพริก <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า เลิฟทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้อกันคลิปหน้าแล้วค่ะเนาะบ๊ายบาย